นะครับวันนี้มาดูบรรยากาศรอบนอกครับ
กฐินนี้ญาติโยมท่านทั้งหลาย จะเห็นได้ว่าบุญอย่างอื่น
งานจัดงานทอดกฐินสามัคคีวัดกลางดาวคะนอง
ทำกันได้ทั้งปี
ครับช่วงนี้ก็มาดูบรรยากาศ
บุญอย่างอื่นทำกันได้ทั้งเดือน
รอบนอกไว้ก่อน ที่พ่อแม่พี่น้องที่มาทำโรงทาน
บุญอย่างอื่น ทำกันได้ทุกวัน แต่กฐินไม่ใช่อย่างนั้น กฐินมีกำหนดเวลา มีกำหนดระยะ ปีหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียว และในปีหนึ่งนั้น มีระยะเวลาที่สามารถทำได้
นี่ก็ภาพลง ส้มตำ
เพียง1 เดือน ถ้าก่อนหน้านั้นก็ไม่เป็นกฐิน หลังจากนั้นก็ไม่เป็นกฐิน
จะหมดแล้วเหรอ
ประการต่อมา ประการที่ห้า อานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐิน ก็แตกต่างจากการทำบุญชนิดอื่นๆเราท่านทั้งหลายทำบุญอย่างอื่น
บรรยากาศข้างนอกครับวุ่นวาย ดู เรื่อยกัน
ได้อานิสงส์เฉพาะผู้ถวาย
นี่ก็เป็นโรงทานผลไม้
อานิสงส์เกิดเฉพาะทายกทายิกา
นี่ก็จะหมดแล้วของ พ่อน้ำหนึ่ง
แต่ปฏิภาหกคือพระ
ยังได้หนึ่ง
ไม่ได้อานิสงส์ แต่ว่าบุญกฐินนิยม ได้ทั้งผู้ถวาย ได้ทั้งผู้รับ
นะ หมดหรือยังนี่
เรียกว่าได้ทั้งทายก ได้ทั้งปฏิภาหก
ไม่หมดดีแล้วเดี๋ยวไปฉันที่กุฏิ
คือได้อานิสงส์ทั้งสองฝ่าย
เอาไหม
ยิงปืนนัดเดียว ได้นกสองตัวว่างั้น
ก็ตักใส่กล่องนี้ไปแช่
อย่างนี้เป็นต้น
ใส่ห้องฟิตไว้ ห้องฟิต เปิด
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย
ตู้เย็นอยู่ข้างนอก
บางท่านก็สงสัยว่า
ใช่
กฐิน คืออะไร คำว่ากฐินจริงๆแล้ว เป็นภาษาบาลี
บรรยากาศโรงทานข้างนอกกัน
แต่เราท่านทั้งหลาย พูด
อันนี้ก็เป็นโรงทานน้ำของคุณ
นะ
ชาติ
จนกำหนดว่าคำว่ากฐินนั้นเป็นภาษาไทย พอพูดคำว่ากฐินก็เข้าใจกัน แต่แท้ที่จริงแล้ว คำว่ากฐินนั้น เป็นชื่อของ ภาชนะที่ทำจากไม้ชนิดหนึ่ง เป็นชื่อของอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าไม้กระดึง ไม้กระดึงนี้เอาไว้ทำอะไร
บรรยากาศครับดูบรรยากาศรอบนอกไปก่อน
ไม้กระดึงเป็นไม้ที่ทำขึ้น เพื่อขนผ้ากระดึง ญาติโยมบางคนบางท่านที่อยู่วงการ ท่านไหนเคยปักชื่อให้ลูกชายลูกหญิง เวลาเราปักชื่อต้องมีกรอบทำให้ว่า
เนี่ยเมาเปล่าเนี่ยเมาเปล่าเนี่ยเมาเปล่าเนี่ย
ไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหมเนี่ย แน่ใจ เต็มเลย
เราก็ เรียกว่า
ครับบรรยากาศรอบนอกครับบรรยากาศ
เป็นกรอบเป็นเหลี่ยมสำหรับผ้า เพื่อที่จะได้ฟังจะได้ง่ายขึ้นตั้งถึงกระหม่อม พระพุทธเจ้า พระภิกษุในสมัยโบราณนั้นชื่อว่ากา ได้ทำขึ้น แต่ว่ากฐิน มีมาตั้งแต่ครั้งไหน กฐินเพิ่งมีมาตั้งแต่ 30 ปีที่วัดกลางดาวคนองเราหรือเปล่าไม่ใช่ กฐินนี้ มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพระองค์ที่พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงมีพระชนม์อยู่ ในขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ พระเชตวันมหาวิหาร ของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี ในครั้งนั้น มีมูลเหตุอย่างหนึ่งที่บุญกฐิน มูลเหตุที่ว่า มีพระภิกษุ ชาวเมืองปาฐะ30 รูป มีความประสงค์จะเดินทางไปเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้า แต่ในระหว่างเดินทางที่จะไปเมืองสาวัตถีนั้น ระยะทางค่อนข้างไกล ภิกษุทั้ง30 ก็จึงได้พากันแวะเข้าจำพรรษา
อันนี้ก็หมดไปทีละล้านทีละล้านแล้วช่วงนี้ก็ทยอยหมดไป
ที่เมืองสาเกต ในระหว่างจำพรรษานั้นพระภิกษุทั้งหลาย
ร่วมบริจาค
ก็ พอออกพรรษาเสร็จภิกษุเหล่านั้นก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เหมือนเราทุกวัน
สวัสดี
พอออกพรรษาปุ๊บพระทั้งหลายก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
<laughs>
แต่ในระหว่างเดินทางเผอิญว่า
ไง
ออกพรรษาแล้ว
นี่น้ำ
ฝนมันยังไม่หมด
เก๊กฮวยอ๋อ
ยังไม่หมดฤดูฝน ถนนที่เดินทางสัญจร
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด
ก็เต็มไปด้วยน้ำ เต็มไปด้วยโคลน ในระหว่างทางผ้ากฐินผ้าสบงจีวร ของพระภิกษุเหล่านั้นก็ เละลง
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบนอกกัน
เห็นความลำบาก ของภิกษุทั้งหลาย
ตอนนี้ก็ลงทานเยอะ
ว่าการที่พระสงฆ์
พ่อสวัสดีครับ
เสด็จเดินทางมาเข้าเฝ้าอย่างนี้ หลังจากออกพรรษาแล้วเดินทางไปจาริก ในที่ต่างๆก็มีความลำบาก พระองค์ก็จึงได้ อนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ให้รับกฐินก่อนที่จะออกเดินทาง
ฮะ
ไปยังสถานที่ต่างๆหลังจากออกพรรษา
YouTube เดี๋ยวไปดูตัวเองก็แล้วกัน <laughs>
ได้รับกฐิน
เนี่ย
ให้มันหมดฤดูฝน ช่วงหลังจากออกพรรษา
ไปดูช่อง ถ้าอยากดูตัวเองก็ไปอยู่ช่อง สมใจมั่งมีสีสุข YouTube ใช่ เนี่ยจะดูตัวเองในช่อง <laughs>
ว่า อนุชานังทวีวัฒนังเป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต อนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย
นี่ก็เป็นของคุณแม่เปิ้ลกับทีมงาน เป็น อะไรทอด ไก่ทอดอ๋อคุณเทียน ใช่ ขายดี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 ขายดีดี อันนี้เจ๊ใหญ่หัวหน้าทีม <laughs> ไปดูตัวเองนะในช่อง หัวหน้าแก๊ง อยู่แก๊งไหนลูกน้องเจริญ เนี่ย สาธุ อันนี้เลขาเหรอ <laughs> ตอนนี้ท่านเจ้าวาดก็กำลังเดิน นะครับศรัทธาญาติโยมที่มา ร่วมบริจาคโรงทานนะครับ ท่านวันปีนี้ท่านลงมาเดินเองเลยครับทุกปีให้ ญาติโยมเดินแต่ปีนี้ก็ลงมา ด้วยตัวท่านเอง เดินรับความศรัทธาจากญาติโยมที่มาร่วม ครับ เป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคีวัดกลางดาวคะนองในครั้งนี้ นี่บริเวณ โรงทานบริเวณหน้าวัด วันหน้าจะได้เฮงๆต่อ
โอ้นะดูนะครับร่วมนะพ่อหัวผมใหญ่นะ ใครจะร่วมทำบุญติดกันเทศนะโยมนะแล้วแต่ศรัทธาโยม อร่อยไหมลูก
สาธุ ไปดูตัวเองได้ในช่อง
แต่แค่นั้นยังไม่พอนางวิสาขามหาอุบาสิกา เธอยังเป็น ผู้สร้างวัดสุขาราม ถวาย
ครับพา มาชมบรรยากาศรอบนอกครับมาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีด้วยกัน เอาบุญเอากุศลมาฝาก
ในทาง สมัยครั้งพุทธกาล แล้วในเมืองไทยของเรา เริ่ม เข้าทอดกฐินเมื่อไหร่ สำหรับเมืองไทยของเรานั้น มีมาตั้งแต่ครั้งไหน ก็ตอบว่า เรามีกฐินมาทอดนั้น ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นร ราชธานี
พาพี่น้องไปชมบรรยากาศเรื่อยๆครับบรรยากาศรอบนอกไปเรื่อยก่อน
จากลังกาวง ได้เข้ามาประดิษฐานในประเทศไทย ราวๆคร่าวๆประมาณพุทธศักราช 1820 ในช่วงรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งมีปรากฏ ในหลักฐานประจุศิลาจารึกประเทศไทยภาคที่หนึ่ง และก็สืบเนื่องมาจนถึงกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีจนกระทั่งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ
เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย